บอลนอกกระแสครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับไปกันที่ทางด้านสกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นเวลาสี่ทุ่มครับเฮมิลตันนะครับทีมอันดับแปดของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านแฮนดี้ยูไนเต็ดครับทีมอันดับสิบของตารางนะครับเฮมิลตันเจ้าบ้านครับในเกมที่แล้วครับพวกเขานี่บุกไปแพ้ทางด้านฟอลเคิลครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านนะครับทีมเยือนครับอย่างทางด้านแฮนดี้ยูไนเต็ดครับพวกเขาแพ้กับทางด้านแพทริกเทเทลนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อสองนั่นเองนะครับเฮดทูเฮดนะครับในการเจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับณสนามแห่งนี้นะครับก็เป็นทางด้านแฮมิลตันนะครับที่เสมอกับทางด้านแฮนดี้ยูไนเต็ดไปที่สองประตูต่อสองนั่นเองนะครับนะถือว่าคู่นี้นะครับเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ดีนะครับในการเจอกันนะครับก็ถือว่านะครับเจ้าบ้านเนี่ยยังดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่นิดนึงนะครับทีมเยือนนะครับสถิติเล่นนอกบ้านนี่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับตลอดครับเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับพวกเขานี่เก็บเกมนอกบ้านได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นครับย้อนไปในเกมชนะนอกบ้านของทางด้านแฮนดี้ยูไนเต็ดนี่ต้องย้อนไปครับในการเอาชนะทางด้านดันดีนอร์ทเอ็น เอฟ ซี ครับไปที่หนึ่งประตูศูนย์ครับในรายการบอลถ้วยนะครับส่วนในเกมลีกนะครับพวกเขานี่แพ้รวดเลยนะครับสำหรับแฮนดี้ยูไนเต็ดนะครับกระแสต่างประเทศครับวันนี้ครับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแฮมิลตันเป็นต่อนะครับวันนี้ครับเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากเท่าที่ควรครับแถมเกมนอกบ้านห่วยแตกอย่างนี้ครับเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยไปได้นะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านแฮมิลตันเจ้าบ้านครับเป็นบอลนอกกระแสในค่ำคืนนี้เลยนะครับนะส่วนท่านใดครับที่อยากจะมานะครับรับข่าวสารเพิ่มเติมในกลุ่มครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว วี เอนะครับบอลสดบอลไลน์นะครับอย่าลืมครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า ครับบ้านเขียวรอท่านอยู่ครับ